โอ้โห เจองู โอ้ งูเขียว ไปเถอะ ทางใครทางมัน เองไปทางข้าไปทาง ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน เดี๋ยวมาตัดเอากล้วยนี่ กล้วยน้ำเชียงราย โอ้ สุกละ <laughs> อุกแหมน้อยสุกเลย ตอนนี้ยังสุกแดดอยู่ ตอนนี้สุกแดดอยู่ วันนี้มาตัดแน่ช้าเอ้ย เมื่อวานนี้ข้าไม่ว่างเฮ้ย เมื่อวานพ่อเอา ติดกิจกรรมนู่นนี่นั่น ก็เลยไม่ว่างพอ วันนี้ มาตัดเอากล้วย ลูกบ่มละ เนี่ย บ่มวัน วิสาขบูชาพอดีละ เทศกาลวิสาขบูชา โอเค โอ้ ได้ที่ได้ที่ วานนี้ เมากิจกรรมโน่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้มาตัด อันนี้มาตัดละ โอเค นำไปกลับไปเอามีดกัน เอามีดกัน พร้อมกับมา ทำ เอาไม้ปลายไม้นี่ไป ฝังเป็นนั่นก่อน หลัก หลัง เป็นร่ม ให้ต้น มะกรูดก่อน ขอจักปลาย ไปไหนอีกวะ ไหนมองแบบ สองหลักก็พอละ ได้ละได้สองหลัก ไปตีเป็นหลัก ป้องกันแดด ที่แผดเผา ต้นมะกรูดเรา ยังไม่ออกดอก โชคอนันต์ ปีนี้มันเว้นไป มันแตกกิ่งใหม่ แต่กิ่งใหม่ก็เลย เว้นไปปกติเขามีดอกมีช่ออ่อนแล้วนะ ถ้าเว้นวักไป เพิ่งตัดแต่งใหม่อยู่ พอนี้มันปะบ้าน แล้วชาสงสารมันหัก ทับหลังคาบ้านมัน ว่าผู้ใหญ่จะสงสารเมตตา แล้วก็เบื้องมาให้โอ้มันรอเก้อจนตาย <laughs> อายุไม่ยืนเลยตายเลยชา รอกระเบื้องตายย้อนรอกระเบื้อง เลยอดเลยไม่ได้เลย ชาขอ ชา เนี่ยเดี๋ยวทำ ผักนี่เด้อเกิงแดด เอาอุปกรณ์มาก่อน ได้หลักละ เกิงตรงจุดนี้พอแดดมันฟาดตรง ฝั่งนี้มา จะได้ลดปริมาณการ แผดเผา ติดอยู่เนี่ยจะได้ รอดปลอดภัย แดดเผาทุกวันมันก็ ไม่เหลือนะตายแง่แก่นะ ถ้าเราทำเกิ้งเซฟไว้มันก็จะได้ ปลอดภัย ไปดิ ไปดิ อันนี้เร็ว มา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  มาเร็วเร็วเร็ว มาวิ่งวิ่ง มา อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วโอ้ขอกินที่สะพานอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเฝ้ารถให้ข้านะลูก ไม่เอาตกใจก็เป็นโอ้ยยังกลัวตายอยู่ฮะ กูนึกว่ามึงกลัวตายไม่เป็นก็กลัวตายเป็นอย่างเขาอยู่ ฮะ กลัวตายเป็นเหมือนกัน โอ้นึกว่ากลัวตายไม่เป็นด้านกลัวตายเป็นอยู่ เนี่ยล้อมนี่ ล้อมหลักป้องกันแดด ป้องกันแดด กลัวแดดฟาดนะลูกเนาะ มันจะได้ save ความร้อนหน่อย แดดฟาดตรงนี้เห็นไหม ลุกลุก ปึ๊บนี่แดดมันฟาดมาจากฝั่ง เห็นไหม แดดมันฟาดมาจากฝั่งทิศตะวันออก กว่าแดดมันจะบดมันก็โอ้ร้อนแผลบแผลบแผลบทุกวันทุกวันมันก็กรอบด้วย ไปเหลือแล้วเนาะ ทำหลักให้ ใจเย็นๆนะลูกนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะลูกนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ